และวันนี้พี่จะกลับมาแก้แค้นกับการกด23เหรียญที่พี่ควรจะทำไปตั้งแต่รอบที่แล้วแต่พี่ไม่ได้ทำเพราะพี่ไปแต่ดูสถิติเปอร์เซ็นต์บ้าบอคอแตกจนลืมไปว่าจิตวิญญาณแห่งเกมสุ่มการ์ดออนไลน์เนี่ยมันเป็นยังไง รอบนี้ พี่จะทุ่มให้มันสุดตัว อย่าไปเกรงอย่าไปกลัว อย่าไปมัวแต่ ขาสั่นผาบ เพราะพี่จะมากำราบ ให้การีน่านั้นสิ้นชีวี อันนี้กูเปลี่ยนไปซ้ายบ้างดิ มา รับรางวัลก่อนท่านผู้ชมรอบนี้ต้องมีเฮ อานายมาตรงนี้คือจบไปเลยเอาเฮ้ยเอาคุณลืมเปลี่ยนอันนี้คุณลืมเปลี่ยนอันนี้เป็น2 ล้านล้าน โอ้ แม่งเอ้ยเอา 1.5 โอ้หนึ่งเลยหนึ่งเลยหนึ่งเลยเอ็มหายไปล้านล้านคุณเคยพบเจอปัญหาในที่ลับใช่หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นความชื้นความคันมังกรกินมี่เจอสาวแล้วสาวเบอร์หน้าหนีวันนี้พี่นั้นมีของดีมานำเหนอนะครับนั่นก็คือเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งนะฮะไข่กูมิ่งไม่บาดไม่คันขนขึ้นใหม่ไม่เป็นตอด้วยนวัตกรรมเซฟเทคนอกจากเล็มไข่แล้วนั้นยังสามารถเล็มส่วนอื่นได้อีกด้วยนะครับใช้เสร็จล้างน้ำได้เลยนะคุณผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับกันน้ำดีมากๆปี 2025 แล้วใครอยากหล่อเท่เหมือนพี่เนี่ยต้องไข่กูมิ่งได้เลยนะครับระวังของปลอมด้วยนะของแท้กดช้อปปิ้งที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะร้านอื่นระวังของปลอมและในที่สุดก็ได้มาสักทีนะครับแว่นวากูของออฟตัสที่เปิด pre มาแล้วถึง2รอบแต่ก็หมดเร็วตลอดแต่ข่าวดีคือตอนนี้เขาเปิด pre ใหม่อีกรอบนะครับไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะใครสนใจก็อย่าลืมรีบไป pre นะฮะแว่นรุ่นนี้บอกได้เลยว่าใส่แล้วน่ารักแก้มชมพูเหมือนน้องอาเนียนะฮะเพราะว่ามี detail ที่ถอดแบบมาจากน้องอาเนียไม่ว่าจะเป็นกิฟของน้องอาเนียและก็ขาแว่นที่มีลายชุดของน้องอาเนียสวยมากๆเนี่ยโคตรสวยโคตรน่ารักอย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดฟีฟ่าบนฝักเพื่อรับส่วนลด100 บาทด้วยนะครับ40ชื่อ ชิบหายแล้วต่ำสุดเท่าไหร่วะ เยี่ยมาทำไมวะเนี่ยไข่วะเนี่ยเกาหลีมันขยันใส่เนาะโอ้มันมีแค่นี้น้องๆครับมันมีแค่นี้มาโอ้ตายแล้ว โอ้ตาย โอ้ตาย
I want to die.
โอ้ยยิ่งกว่าเดิม โอ้ ไฟมา ใครวะ วาเลนเซีย โอ้โหไอ้นี่ว่ะ MDL มีแค่44ตัวเหรอโอเคจบเลยอะ และนี่คือแสงสุดท้ายของสุดท้ายของเรานะครับโอ้ยกูเสี่ยวโกออกชิบหายแล้ววะมันขายออกวะจะเปลี่ยนได้ไหมโกมันก็ต้องมีตัวหนึ่งป่ะเฮ้ยเครียดว่ะโอ้8ตัว กูถามจริงกูเปลี่ยนไหม
ทำไมจานจัดตัวแบบนั้นครับ
แล้วมันต้องจัดแบบไหนอะครับอันนี้คือตัวที่พี่เปิดมาคือพี่ได้ใช้เลยไงยกเว้นนอยเออร์เนี่ยแล้วพี่จัดยังไงอะอ๋อคาซิยัสมาคาซิยัสก็ออกดีตัวยิ่งถูกเปอร์เซ็นต์ยิ่งเยอะมันล็อกนอยเออร์ป่าวะเฮ้ยเอาตัวอะไรดีอะเฮ้ยพอดูดีพอดูดีเอาเหลือ21แล้ว
ยัดตัวมาดริดใส่ไว้ครับตัวราคากลางๆ 7-9 ล้านล้าน
ไข่ตัวมาดริดกลางๆ 7-9 มันไม่มีโอ้โก้ เกินเหี้ย
H ซันเชส UT แทนโอบา UT แล้วก็เครสโป MDL แทนเอโต้ JNM
โอ้โก้ซานเชส20ซานเชส ไม่พออีกดิเอโต้เท่าไหร่16
เซโรเบโตปีใหม่ดีไหมครับจาน
ไม่รู้เหมือนกันครับ
จานอ่านแชทป๊อปปูลู
คือตอนแรกอะไม่ได้อยากได้ซานเชสนะแต่ว่าตอนเนี้ยเริ่มอยากได้แล้วแต่ก็อยากได้โอบาด้วยฟิโก้ตอนแรกก็ไม่ได้อยากได้กูก็อยากได้อีกแล้ว
จานอย่าคิดเยอะ GK มารอละขอแค่กด
เดี๋ยวดิน้องใจเย็นดิไอ้เหี้ยมันบีบหัวใจนะเว้ยคือกูเกลือมาแล้วแบบเกลือสัตว์อะแล้วแบบไอ้พวกกองหลังเนี่ยถ้าเกิดลดอีกอะแม่งออกแน่มันต้องถ่วงดุลอำนาจเว้ยคือถ้ามึงเอากากเกินเนี่ยมึงออกแน่นอนอะไอ้เหี้ยกูอย่าร้องเลยตอนเนี้ยกูยังไงกับชีวิตซานเชสมีตลาดเหรอ อุ้ยทำไม UT มันไอ้เนี่ย
อ่านเมนป๊อปปูลูครับจาน
UT เหรอเออว่ะเหี้ยเกือบแล้วโอ้ย stat มันเยอะกว่าแต่ว่ามันถูกกว่าเฮ้ยมีตัวอะไรอีกที่มัน bug แบบเนี้ยป๊อปปูลูมึงบอกมาอุ้ย130อ๋อเคสโปอ๋อ stat มันไอ้นี่เหรอโอ้ยกูไปดิเตเวสมาเฮ้ยเคสโปเหรอมันทำไมวะอยากได้โอบาเคสโปอะไร13
คนดูช่วยให้รวยจานจะร่ำรองเอาน่ะ
เนี่ยถ้ากูรีบกดเนี่ยกูแตกไปละพี่อยากได้อะเอาตัวที่พี่อยากได้สักตัวว่ะ128เฮ้ยเหี้ยโลงกันเยอะเลยแล้วกูก็ไปเลยกองกลางมีไหมอ๋อกูดู stat เอาเฮ้ยรู้เรื่องแล้วปีโล่ไม่เอามั้ง130 129เนี่ยปีโล่เนี่ย UT เนี่ย6ล้านเนี่ยกูจะใส่แล้วนะ129เนี่ยกับไอ้นี่เนี่ย10ล้านเนี่ยแลมพาร์ดเหรออ่ะกูก็ใส่ไปดิไอ้เหี้ยยังมีพื้นที่เหลืออีกที่ต้องไปเพิ่มมันนี่เปล่าเดี๋ยวกูลบแมดดิสันเนี่ยกูหาตัว bug ละกูรู้แล้วกูรู้สูตร
ไหนๆก็ไหนเอา R9 ตัวเดียวละที่เหลือโก้อัมมยมกไปจานไป สุดสาย
No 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 เคสโปไม่เอาให้กูได้เอาตัวที่กูอยากได้สักตัวไม่เอ้ยกองหน้ามันก็ใส่ได้น้อย
ผมกดไป3ครั้งเอาโกแพงๆออกโกหมดครับจานใน
จริงเหรอกดแล้วได้แต่โกนี่แม่ง ไอ้นี่เลยนะโอ้โหคาติยา 22%
คาร์ลอสเทรนมีขายป๊อปปูลูบอกครับจานแล้วก็เปลี่ยน GK ไปหน่อย
ไม่เห็นอ่ะอย่างน้อยมาก็เข้าทีมไง ไม่ต้องซื้อไง
อีกนี้คือจะได้แค่ตัวเดียวหรอครับจากที่จานราฟ
ใช่ได้แค่ตัวเดียวตามเปอร์เซ็นต์อ่ะโอ้ไม่เครียดว่ะไอ้เหี้ยแล้วแบบเอาตัวกากใส่ก็เปอร์เซ็นต์เยอะโอบาแบกราคาเออว่ะ แม่งเอ้ยต้องยอมแล้วป่ะวะแม่งแบกราคาจริงอ่ะยอมแล้วกูยอมก็ได้เคสโปก็ได้วะอ่ะกูจัดแบบอันนี้เลยแล้วมันก็จะเป็นหนักหน่อยเอ้ยอีกดีถ้าอย่างเงี้ย มาดีนี่ไป อุ้ย9999เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยหน่อยเออ10%โอ้โหมาดีนี่เฮ้ย9999โอ้โอบากูไปแล้วจังแม่งแหละอันเนี้ยน่าจะดีที่สุดแล้วแหละเลขมงคลด้วยสาธุขอได้ตัวบนๆเถอะซานเชสฟิโก้อะถ้าอย่างเงี้ยไม่มีตัวที่อยากเล่นแล้วเอามาก็แบบ โอ้โหเอ้ยกูอยากเล่นโอบาแต่เอามามันคงไม่ออกอะแกนมูลเลอร์มีด้วยเหรออยากโดนเหมือนกันนะแกนมูลเลอร์ โอ้โหราคาเท่ากันเว้ยแกนมูลเลอร์ stat น้อยกว่า1แบบนี้โอเคแกนมูลเลอร์ได้อยู่126พอดีเป๊ะเลย999ฮะท่านผู้ชม กูไม่กล้ากดเฮียโอ้ยขอครึ่งบนแล้วกันครึ่งบนใครก็ได้ไม่เอาโกและกองหลังนะครับ เฮ้ยเฮียมือกูสั่นโอ้ย
สาธุ 99
เฮ้ยขอบคุณ100 บาทครับ9999ต่อติดตายนะครับเคยดูไหมน้อง เป็นหนังเรื่องที่พี่ดูในโรงเรื่องแรกในชีวิตยุคนั้นเลยประมาณ30 กว่าปีที่แล้วสมัยนั้นเลยสมัยพี่กำลังเห่อเลยน้อง โอ้ยเหี้ย มากันใจจังหวะนี้ กูกด ยังไง เฮ้ยมาแบบในเกมเลยเหรอไอ้เหี้ยเอาจริงปะเนี่ยโอ้โห กูเลือกตัวที่กูอยากเล่นเลยว่ะเอาจริง ได้ตัวไหนมากูก็ยังไม่เครียด ไอ้ครั้งแรกที่เราเลือกกัน ตัวอะไรมากูว่าเข้าทีมได้หมด กูไม่ต้องท้อต้องเทไม่ต้องมาขายมาเคยอะไรมากมาย
ถ้าค้างคาวนอนข้ามวันจะกลายเป็นค้างคืนไหมครับ
ถ้านอนค้างคืนนะครับก็เป็นการค้างคืนถ้านอนข้ามวันก็ยังไม่ค้างคืนไงเพราะมันข้ามวันมันไม่ได้ข้ามคืน จริงใจปลอม โอ้โห เตะแบ็คแฮมพี่ทำไม เอาแล้วกี่ดาววะเนี่ย โอ้โหกี่ดาววะเนี่ยมันกองหน้าจริงไหมเนี่ยอยากสุ่มนักเตะมากเลยอะ ทำไมกูไม่สุ่มนักเตะวะ
Is it really love? If it can't tear you apart, is it really love? Just watch me march towards the battle.
I'm gonna tear down this castle. I'm gonna tear down this castle.
ได้โอกาส
I'm gonna tear down this castle.
พวกเขาได้ประตู
เฮ้ย
มันทำให้พวกเขานำในนาทีสุดท้าย
They can't tear you apart. Is it really love? If they couldn't break your heart, is it really love? If they can't tear you apart, is it really love?